สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ซีบอยดัมซิ่งดินครับ โอ้แรงจัดครับพี่น้องครับ โอ้ รถเขานี่แรงจริงๆเลยนี่ มา สุดจัดเลยครับพี่น้องครับ งานนี้ครับกระเตือนเฮฟครับ โอ้ เอ้ย เอาเอ้ย โหดจัดครับพี่น้องครับ โทลั่นลั่นครับไฟสามครับเจ้าแมกกาครับ ครับก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหสุดจัดครับท่อดังๆครับ เดี๋ยวเรามาชมรถไถ ท่อลั่นๆครับ โอ้โห ครับก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินด่วนครับ นี่ครับ ให้ดูครับโอ้โหสุดจัดนะพี่น้อง นี่ครับรถไถครับ พอลั่นๆครับ มาแล้วครับเจ้า ฮิโนเมก้าครับ คันนี้ก็จะเป็น สีเหลือบครับ คันนี้ก็ ออกมาจาก อู่อีสานใต้ดำแต่งครับ หรือว่าอู่เสียอันเองครับ นี่ครับ โกบูด้วยครับพี่น้องครับ ออกจากอู่เสียอันนี้อะไรแต่งครบครับ มีทั้งแคบเลดทั้งกันหมาเลดครับแล้วก็หมวกเลด แล้วก็ ไอ้ไฟไฟญี่ปุ่นแล้วก็กระเช้าเลดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ออก นี่ครับ ก็ออกจากอู่ เสียอันไม่ผิดหวังครับ จัดให้ทุกครั้งครับ แล้วแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ นี่ครับมาแล้วครับ ร็อกกี้ครับ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวลั่นๆครับใหญ่มากเลยครับโอ้โห ควันขโมงเลยครับ พี่น้องครับโอ้โห นี่ครับ โอ้ โอ้โหสุดจัดเลยครับพี่น้องครับ ทนลั่นๆครับ ซิร็อกกี้ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับเจ้าไม่กล้าครับ อ่าสีเหลือบครับ เหลือบหรือว่าสีเหลือบเอฟเฟกครับ ตามต่อโดยเจ้าฮิโน่ครับตอนเดียวครับ ครับเจ้าร็อกกี้ครับโทนลั่นๆครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ใหญ่ สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับโอ้โหหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวโคตร โคตรใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สุดจัดหลัดโบกเลยครับโอ้โห นี่ครับ อ่าแทรกเตอร์คูโบต้าครับ เขา เฟสสี่บ้องครับ นี่ครับ โอ้โห สุดจัดเลยนะพี่น้อง นี่ครับ หน้างานของเราก็จะมีแมคโครครับ อ่า เอาไว้ทอยดินครับ ซึ่งจากว่ารถไถดันไม่ไม่ทันครับ ดินก็จะเป็นดินเปียกครับ รถไถก็ดันไม่เข้าครับ ต้องหาตัวช่วย อยู่กับ ต้องหาตัวช่วยเสริมครับ เจ้า โกบิโก้ เอช เค สองร้อยมาไฟครับ นี่ครับอยู่นั่งบริเวณหน้างานบ้านสองชั้นครับ ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับเจ้าเมก้าสีม่วงครับ นี่ครับ ชมครับ นี่ครับเจ้าเดก้ามาแล้วครับ ครับโอ้โห สุดยอดเลยนะพี่น้อง เอ้ยหมดครับโอ้โห โจไม่กล้าไปไม่ไหวครับ คันนี้ก็จะเป็น ออกมาจากอู่สงวนศักดิ์ครับ โจไม่กล้าแคปลีดครับ กันหมาก็เลยครับ นี่ครับมาแล้วครับเจ้าเมก้าซีรีส์ห้าร้อยครับ นี่ครับ ตามต่อโดยเสี่ยมอดครับโอ้โหสุดจัดหลอดบอกเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับรถโลประจำทีมงานครับ โอ้โห โอ้ยสุดจัดนะพี่น้อง เออ อืม
ពីណាឡើងទុកត្រឡប់โทรศัพท์เลยว่า ដាក់ល្អ
យ៉ាដីដីវាមិនស្មើ
ដីមក។
ครับ โอ้โห สุดจัดเลยนะพี่น้อง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้ายังไงรอติดตามกันหน้าเลยกันนะครับ สวัสดีครับ